ดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคมพันตุลากันมาอีกแล้วพี่น้องมาเก็บบักพริก นี่ค่ะเริ่มสุกอีกแล้วค่ะ เก็บบักพริกเด้อค่ะเด้อ เก็บพริกไปตำแจ่วตำ ส้มมะกอค่ะนี่ค่ะเริ่มเหลืองอีกแล้วค่ะ ตักน้ำมาลดเด้อค่ะพี่น้อง ตักมาจากโน้นจากบ้านเถอะค่ะ จากบ้านจากนา ตักน้ำลด เพราะว่าฝนไม่ตกค่ะ ถ้าไม่ลดก็ตายหมดนะคะไม่ได้กินนะคะ ต้องตักตักน้ำมาลดด้วยค่ะพี่น้องเลยค่ะก็ใช้ความเพียรพยายามเนาะ อ่าพริก ก็น่าสงสารค่ะถ้าไม่ได้กินน้ำ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชม มาให้กำลังใจช่องโคมพันตุลากันค่ะตอนนี้อยู่สวนพริกค่ะ อยู่สวนพริกเด้อค่ะพี่น้อง เก็บแล้วแล้วโคมพันยี่ไทยให้เบิ้งเด้อค่ะเด้อ คุมพันก็ถือกล้องมือนึงถือกล้องมือนึงเก็บพริกอันนี้ค่ะ นี่ค่ะ พริกพริกพริก เป็นวิธีการดำรงชีวิตวิธีการดำรงชีวิตแบบพอเพียง พอมีพออยู่พอกินค่ะ ตามภาษาคนบ้านนอกธรรมดานี่แหละค่ะพี่น้อง เมื่อวานนี้น้องก็มาลดค่ะ น้องมาลดแล้วก็มาเก็บเมื่อวานค่ะ วันนี้คมพันก็มาเก็บ พี่สาวบอกว่าเก็บบักพริกน้อยมากับไอ้แกงหน่อไม้แน่เด้อว่าซั่นพี่สาวคมพันบอกค่ะป้าดอกล่ำ คมพันก็ มาเก็บจากน้อยก่อนค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคมพันตุลากันค่ะขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจด้วยค่ะ ที่เขามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเด้อ นี่ค่ะ เก็บพริกด้วยค่ะพี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะคุณฤทธิ์ขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ